มันจะเป็นลักษณะตรงนั้นคืองัวตัวนั้นมันจะมีปัญหามันจ่อยก็เลยต้องมาใส่หามาเบิ่งมามีไคโตซานในกลุ่มเขาก็แนะนำว่ามันต้องมีอาหารเสริมที่มันนั่นก็เขาบอกว่าไคโตซานดีก็เลยมาลองก่อนพอมาใส่ฝาทองเริ่มต้นแม่แม่ผุนก่อน
อืม อืม อืม
แม่ใหญ่ผุนแล้วก็มามาแม่ขาวนี่ห่างกันห้ามื้อสองตัวนี่แล้วก็มีแม่เนี่ยห่างกันมาห่างอยู่สามเดือน
เริ่มต้น อืม อืมก็เลยผสมและติดเลยตั้งแต่เปลี่ยนมาใส่ปุ๊บติดเลย
แม่นครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้เลยเคสตัวอย่างนะครับที่ผมได้ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่าตอนแรกที่ซื้อมานะครับลูกจนโตแล้วนะครับแต่เขายังไม่เป็นสัตว์นะครับแล้วก็ผอมด้วยนะครับก็เลยเราก็เล่นโซเชียลทั่วไปนี่แหละพอเห็นโฆษณาเด้งขึ้นมาเพราะเราสนใจเรื่องควายมันก็มีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยานะครับเด้งขึ้นมาก็เลยลองตัดสินใจลองดูนะครับ
อ๋ อ อืม อืมแต่ว่าใช้แล้วเป็นยังไงคะทีนี้หมายถึงว่าดีขึ้นกินหญ้าได้เยอะ
ก็ดีขึ้นครับ ใช่ครับ
อย่างอย่างที่เห็นเลยนะคะตัวนี้นะก็คืออ้วนขึ้นแล้วก็ตัวนี้จากที่นะคะไม่กลับสัตว์ก็คือแบบได้ลูกเต็มคอกแล้วนะคะตอนนี้นะ
อ่ะแล้วตัวนี้หลักๆเลยที่ก่อนที่จะตัดสินใจใช้เป็นฟาสท์พัทนะคะพี่ปัญหาหลักๆเลยก็คือมันผสมติดยากใช่ไหมคะพี่อันนี้หมดหมดไปกี่ครั้งกับการผสม
ปะ ผสมติดยากเมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้เลี้ยงลูกเข้ากับแม่แม่เท่ากับลูกวัวก็ไม่ไม่กลับสัตว์ก็เลยเลยว่ามันแบบยังไงก็ขายจะได้แต่ขี้มันทุกปีทุกปีแล้วเลยไปเห็นเพื่อนนั่นแหละเขาบอกว่าใช้ตัวนี้
อืม อ๋อ
ก็ได้ผลจริงๆ